สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับนกอีกแล้วเด้อจ้า ในช่องกินแซ่บโชว์บายนก เห็นหน้านกก็ต้องนึกถึงความแซ่บความนัวเนาะค่ะ มื้อนี้นกสิพามากินแกงเห็ดเผาะจ้า 1 ปีมีครั้งเดียว โดนๆ เทื่อสิได้กินได้จ้านี่ แกงฮ้อนๆ เลยจ้า ก่อนสิไปกินกันเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นกด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้า มาลงมือกันเลยพี่น้อง เพราะว่าสายแล้ว เพิ่งได้กินข้าวจ้า มากับข้าวเหนียวกล่องใหญ่ๆ คือเก่าล่ะจ้ะ ผักมื้อนี้ก็สิมีกวางตุ้งจีน แล้วก็มีชะอม แตงกวา แล้วก็มะเขือเปราะจ้ะ แล้วก็สิมีตำถั่วแซ่บๆ คือเก่าล่ะจ้ะ มาซดน้ำฮ้อนๆ จักคำก่อนเด้อจ้ะ บ่ได้กินโดนแล้วจ้ะ เห็ดเผาะ ตำน้ำ วิธีทำนกให้ไปต้นคลิปเด้อจ้ะ มีตำถั่วเผ็ดๆ แล้วก็นี่อากาศมันร้อน แดดเปรี้ยงเลย บ่ได้เฮ็ดคลิปอยู่หลายมื้อพี่น้อง คายาก ย้านพี่น้องคิดฮอดก็เลยฝากมาทักทายก่อน ใส่หน่อไม้เข้าไปนำนะ พออ่อนๆ มีแคบหมูนำจ้ะ ชะอม สุดยอด บักอึก็มันดีครับ แกงใส่บักอึเข้าไปนำจ้ะ ซดน้ำถั่ว ตำถั่ว ลูกโดดเข้าไปก็ โอ้ เผ็ดอยู่ หอม หอมชะอม หอมผักชีลาวแม่จ้ะ ที่ว่าสิได้กินเนาะ 1 ปีมีครั้งเดียว ม้วนผักใส่มัน กินผักเข้าไปนำจ้ะ แซ่บ เบิ่งแหน่พี่น้อง แซ่บ หอม หอมเครื่องเคียงไหม พวกผัก ผักชีลาว ผักชะอมมาจ้ะ ไปแล้วค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ